กลุ่มเสี่ยงนะคะ แล้วก็อาการนะคะที่เกิดจากฝุ่น PM2.5 นะคะ จริงๆแล้วนะคะทุกคนนะคะก็ได้รับผลกระทบจาก PM2.5 ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ผลกระทบระยะสั้นนะคะ จากบริเวณผิวหนังใช่ไหมคะ ก็เกิดผื่นเป็นผื่นแพ้นะคะ ถ้าโดนตาก็มีอาการตาอักเสบตาแดงได้นะคะ ถ้าหายใจเข้าไปนะคะ ก็ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบนะคะ มีอาการคัดจมูกคันจามน้ำมูกไหลมีเลือดออกได้ ถ้าหายใจเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้มีหลอดลมนะคะ มีปอดอักเสบได้ แล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากขึ้นนะคะ ผลกระทบระยะยาวก็มีอีกค่ะ ก็คือถ้าได้รับฝุ่น PM2.5 เป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้หลอดลมนะคะ อุดกั้นนะคะ เป็นถุงลมโป่งพองได้ แล้วก็เป็นความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งได้ค่ะ ฝุ่น PM2.5 ค่ะ ประมาณ ยี่สิบสอง ไมโครกรัม per ลูกบาศก์เมตรนะคะ จะเท่ากับสูบบุหรี่หนึ่งมวนเลยนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ฝุ่น PM2.5 ในเชียงใหม่ประมาณ สองร้อย กว่าเนาะ ก็เท่ากับเราสูบบุหรี่ทั้งหมด สิบ มวนต่อวันเลยค่ะ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนในภาคเหนือค่ะ เจอความเสี่ยงในโรคเป็นมะเร็งปอดเยอะกว่าภาคอื่นๆค่ะ กลุ่มเสี่ยงนะคะ ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า ในเด็กและผู้หญิงตั้งครรภ์ค่ะ ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเซลล์สมองเด็กกับเซลล์ปอดค่ะกำลังเจริญเติบโต ถ้าเจอฝุ่น PM2.5 เข้าไปก็จะทำให้เกิดการอักเสบและหยุดการเจริญเติบโตค่ะ ทำให้เด็กอาจจะมีพัฒนาการช้านะคะ มีปอดอักเสบบ่อยๆ และมีผลต่อเด็กในครรภ์ได้ด้วย ทำให้มีน้ำหนักตัวน้อย แล้วก็มีภาวะเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ จากการศึกษานะคะของหน่วยโรคจมูกนะคะ ร่วมกับนักศึกษาแพทย์นะคะ ก็พบว่า PM2.5 ค่ะ มีผลเกี่ยวกับเลือดกำเดาไหลนะคะ ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนค่ะ มีจำนวนผู้ป่วยเลือดกำเดาไหลมากกว่าช่วงอื่นนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่อากาศแห้งนะคะ แล้วก็อากาศเริ่มร้อนขึ้นค่ะ แล้วก็ฝุ่น PM2.5 เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ระคายเคืองบริเวณช่องจมูกค่ะ ซึ่งจมูกเนี่ยมันมีผิวหนังที่บางนะคะ แล้วก็มีเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างเยอะ ทำให้เลือดกำเดาไหลได้บ่อยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สาเหตุของเลือดกำเดาไหลนะคะ มันแบ่งเป็นทั้งสาเหตุทั้งจมูกเฉพาะที่เนาะ แล้วก็สาเหตุจากโรคประจำตัวด้วย โรคตับ โรคไตเรื้อรังนะคะ โรคความดันโลหิตสูง ได้รับยาต้านเกล็ดเลือด ต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่เดิมนะคะ ส่วนสาเหตุเฉพาะที่ของจมูกค่ะ ก็เกิดจากการอักเสบของจมูกนะคะ เช่นเป็นหวัด เป็นภูมิแพ้ไซนัสนะคะ มีการอักเสบนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแคะแกะเกาจมูกนะคะ เกิดการบาดเจ็บของช่องจมูกก็ทำให้มีเลือดออกมาได้ค่ะ ถ้ามีเลือดกำเดาไหลเกิดขึ้นแล้วค่ะ แนะนำวิธีปฐมพยาบาลนะคะ เบื้องต้นให้นั่งโน้มตัวมาข้างหน้าก้มหน้านะคะ แล้วก็บีบจมูกค่ะ บีบจมูกไว้แน่นๆนะคะ เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เกิดการแข็งตัวของเลือดนะคะ อาจจะประคบเย็นด้วยนะคะ บริเวณหลังคอหรือว่าบริเวณหน้าผากนะคะ และไม่ควรแหงนหน้าขึ้นนะคะ เพราะว่าเลือดจะไหลลงคอค่ะ และทำให้เกิดการสำลักได้ค่ะแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาทิชชู่อุดจมูกไว้หรือว่าคอยซับนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เลือดไม่หยุดไหลได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ตำแหน่งเลือดออกค่ะ จะอยู่บริเวณผนังกั้นจมูกทางด้านหน้านะคะ ที่มักจะไปแคะโดนได้บ่อยค่ะ การบีบจมูกค่ะทำให้เกิดแรงกดนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจะทำให้เลือดหยุดไหลได้เร็วยิ่งกว่าค่ะ แต่ถ้าเลือดไม่หยุดไหลก็แนะนำให้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ สำหรับวิธีป้องกันนะคะ PM2.5 นะคะ ที่มีผลกระทบต่อช่องจมูกนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ควรจะงดนะคะ ออกทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ อยู่ในบ้านนะคะ ที่ปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็มีเครื่องกรองอากาศนะคะ แต่ถ้าออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านให้ใส่หน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่น PM2.5 ได้นะคะ เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะทำการล้างจมูกนะคะ บ่อยๆนะคะ ถ้าช่วงไหนที่มีเลือดกำเดาไหลแล้วค่ะ อาจจะงดการล้างจมูกไปก่อนค่ะ อาจจะใช้น้ำเกลือหยอดหรือน้ำเกลือสเปรย์แทนนะคะ เพื่อไม่ให้เวลาเราล้างแล้วมันจะไปชะตัวที่สะเก็ดให้มันหลุดนะคะ ทำให้เลือดกำเดาไหลมากขึ้นได้ค่ะ ฝากให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ เพราะว่าปัญหา PM2.5 เนี่ยในอนาคตก็อาจจะยังอยู่กับเราไปอีก ฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองนะคะ โดยการ งดออกนอกบ้านนะคะ งดทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ปิดบ้านให้มิดชิดนะคะ แล้วก็มีเครื่องกรองอากาศค่ะ